สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านครับผมดานะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกัน กับช่อง Money Hero ครับและนี่คือรายการ Forex Racing ครับประจำภาคเช้านะครับของวันอังคาร ที่ 19 ตุลาคม 2564 นะครับตอนนี้เวลาประมาณ 10:25 น.นะครับ เช้านี้นะครับมีการบ้านมาฝาก1คู่นะครับ ให้เพื่อนๆได้ไปฝึกหาจุดเข้ากันนะครับ เป็นคู่ของ EURAUD นะครับใน Time Frame Day นะครับ คู่นี้นะครับ ภาพรวมของเขานะก็คือเขาขึ้นมาสุดเทรนใช่ไหมครับแล้วช่วงสุดเทรนเห็นไหมครับว่ามันเป็นยังไง ถ้ามองเป็นรูป แบบราคานะครับการกลับตัวก็คือเป็น Head and Shoulder นะครับตรงนี้นะครับ แล้วปัจจุบันนี้ราคาก็ร่วงลงมา แล้วทีนี้นะครับก็เราจะมาดูชุดนี้นะหลังจากที่เขากลับตัวแล้วนะครับ เราจะมาโฟกัสที่ชุดนี้กันนะครับ อันดับแรกนะครับใน Time Frame Day นะครับเราจะมองแนวโน้มก่อนแนวโน้มทั้งหมดนะครับแนวโน้มราคาตอนนี้ก็คือมองเป็นขาลงนะครับ แล้วผมจะนับสวิงราคาประมาณนี้นะครับลงเด้งแบบนี้นะครับ ลงแล้วก็เด้งนิดนึงนะครับตรงแท่งเขียวแล้วก็ ลงอีกรอบแล้วก็เด้งแท่งเขียวนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ มันก็ลงมาเยอะแล้วนะแต่ผมจะนับสวิงราคาแบบนี้นะแล้วผมจะ ใช้จุด Hedging ก็คือเป็น lower high ก่อนหน้าของเขาตรงนี้นะครับราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 1.57632 ประมาณนี้นะครับนี่คือจุด Hedging ของผมนะครับ แต่ราคาก็ลงมาเยอะแล้วนะ เนี่ยถ้าเทียบกันก็คือ ราคาตอนนี้มาถึงแนวรับตรงนี้นะครับ ถ้ารับไม่อยู่แนวรับถัดไปก็คือตรงนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ว่าเราไม่ได้ถือรันยาวขนาดนั้นนะครับก็คือถ้าจังหวะมีการกลับตัวในโซนเนี้ย ที่เรารับความเสี่ยงได้เนี่ยตรงเนี้ยถึงจะวางแผนออกออเดอร์ sell กันลงมานะครับ โอเคเมื่อเราได้จุด Hedging แล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปหาจุดเข้าใน1ชั่วโมงกันนะครับ โอเคครับเข้ามาดูใน1ชั่วโมงนะครับ แนวโน้มเป็นขาลงใช่ไหมครับเราจะ เล่นหน้า sell นะครับเพราะฉะนั้น จุด Hedging อยู่ตรงนี้นะ 1.57632 นะครับประมาณนี้นะครับก็คือผมจะตั้งห่างจากปลายไส้ตรงนี้ประมาณ100จุด นะครับเนี่ย โอเคก็ต่อไปก็คือ เรามาดูของเดิมนะครับที่ราคาเขากลับตัวลงมาเนี่ยก็คือเห็นไหมครับว่ามีการลงเด้งลงนะครับแล้วจังหวะที่เด้งขึ้นมาเนี่ย จุดนี้ต้องได้ sell นะครับแล้วราคาก็ลงมานะครับเด้งอีกรอบ sell อีกก็ได้ก็ลงเห็นไหมฮะ นี่คือ ถ้าราคาเข้ามาในโซนที่เขากลับตัวแล้วเขาก็จะทำลักษณะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราจะมาดูชุดปัจจุบันของเราก็คือชุดนี้ ครับล่าสุด เราจะเล่นหน้า sell นะครับ RSI เป็นอะไรครับตอนแรกต้อง overbought นะครับ overbought ก็คืออยู่ด้านบนนะครับ ทะลุขึ้นมานะครับ ต่อไปราคามีการกลับตัวของราคาเลยแดง ลงเด้งลง มีการกลับตัวแล้วแต่ว่าอยู่นอกโซนที่รับความเสี่ยงได้ก็คือโซนนี้ นะครับ เพราะฉะนั้น สำหรับแผนของผมก็คือ ถ้ากลับตัวนอกโซนแบบนี้ถ้าเขาเด้งขึ้นมาไม่ถึงโซน ผมจะไม่เข้าออเดอร์นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาเด้งกลับขึ้นมาในโซนนะครับ แล้วใกล้กับจุด Hedging ตรงเนี้ย แล้วผมรับความเสี่ยงได้ในโซนเนี้ย ผมถึงจะวางแผนออกออเดอร์ sell ลงมา แล้ว TP ก็ 100-200 จุด ในกรณีที่ออก1ล็อตนะครับ ในส่วนตัวของผมนะครับ ส่วนเพื่อนๆก็ลองไปคำนวณ MM ลองวางแผน Money Management นะครับ Risk to Reward ว่าเรา รับได้ที่เท่าไหร่นะครับ ในความเสี่ยงที่เราจะเข้าเทรดแต่ละครั้งนะครับ โอเค ก็แผนส่วนตัวของผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ EURAUD นะครับ ในการเทรดของผม ต่อไปเพื่อนๆก็ต้องไปฝึกกันนะครับ เอาไปฝึกวางแผนหน้าเทรดว่าเราจะรับความเสี่ยงกันได้ที่เท่าไหร่นะครับ ในการเทรดแต่ละครั้งนะครับ โอเค และการกลับตัวก็คือมี 2 แบบนะครับ ตัวนี้เป็นแบบแรกลงเด้งลง จังหวะที่เขาเด้งขึ้นมา ถ้าเด้งขึ้นมาในโซนเนี้ยถึงจะวางแผนออกออเดอร์ sell ลงมานะครับ TP 100ถึง200 จุดจากจุดทุน หรือว่าตามแนวรับเดิมของ Time Frame 1 ชั่วโมงนะครับ ขึ้นอยู่กับความพอใจของเพื่อนๆนะครับ ตัวนี้ แต่ในส่วนตัวของผมคือ 100ถึง200 จุดก็พอแล้วนะครับ เพราะว่าผมออก1ล็อตนะฮะ ทีนี้ การกลับตัวแบบที่2นะครับ ลงเด้งลงเด้ง ลงนะครับ ถ้ากลับตัวแบบที่2แบบนี้นะครับ2รอบ แต่ว่าจังหวะที่เขาเด้งเนี่ย มันอยู่นอกโซนตรงนี้ ในส่วนตัวผมผมจะไม่เข้าออเดอร์นะครับ แต่ถ้าใครรับความเสี่ยงได้ ก็สามารถคำนวณ MM ตรงนี้ Money Management นะครับว่า ถ้าราคาถ้าเราเข้าออเดอร์ตรงนี้แล้วโดนลากขึ้นไปโดน Hedging เนี่ย เรารับความเสี่ยงได้ที่เท่าไหร่ เราพร้อมที่จะขาดทุนที่เท่าไหร่ นะครับ ก็อาจจะไม่ได้ออก1ล็อตเพราะว่าระยะห่างมันเยอะพอสมควรเลยนะครับ ถ้าจะออก1ล็อตเข้าตรงนี้คือติดลบ 1,379 เหรียญเลยนะครับ เยอะเกินไปนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ลองไปวางแผนหน้าเทรดกันดูนะครับ เดี๋ยว ตอนเย็นเรามาอัปเดตกันอีกรอบว่ากราฟเขาจะไปในทิศทางไหนนะครับ ผมจะทำเส้นคาดการณ์คร่าวๆไว้ประมาณนี้นะ ลง เด้ง ลง เราจะรอเข้าเด้งเข้ามาในโซนก่อน ถึงจะวางแผนออกออเดอร์ sell ลงมานะครับ โอเค ผมจะทำเส้นคาดการณ์คร่าวๆไว้ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวตอนเย็น เรามาอัปเดตกันอีกรอบว่ากราฟเขาจะไปในทิศทางไหนนะครับสำหรับเช้านี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ